เมื่อเราเงากติเธอก็ MeAngie มาตอมปลอนเงากติอ่า open by reaction กวายไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอแต่เอ่อ ตาบนามัน open by reaction เขาเอ่อมันอัดแล้วในมามอนะเอเรากันดีแล้วก็ apa วิดีโอฮัตฮัตแต่ก็เลยเด็กกิงอาดเลยวิดีโอไหนมันนะชติเอาไปกลนก็ได้กาวไอ้เจ้าก็เลยขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ยังขอบคุณที่ยังติดตามกันอยู่นะคะอย่างก็ที่เอ่อเดี๋ยวคอมเมนต์กวากมาตัวอีกแล้วเด็กลิงอาดและกวากในมันกวากเนาะไอ้เจ้าก็ที่ปะโก reaction น้องเอ่อชติโฮมกลาที่กวากนั่นก็เอาคุยไปมันตอนไหนมันปะเนาะยามโอเคตามมันกินเอ่อฮัตละกวากไปมาชักกวากที่กวากกวากอะไรมาไรมนะเนาะอืมเอาเลยแต่มาแต่มาประหมแกงล่างมากวากกับกลมนะเนาะแต่ที่มันใส่ปลอนก็อยากกันดีปองแล้วซะได้ตักแล้วก็มันประปราอวด ปันก็พี่โปเตโต้จีน่าตีบอดี้สแลมแต่ที่พี่วิวเอ่อพี่วีแต่ที่อืม พี่โบกิ้งแต่ที่โก พี่คลาสเนมแต่ที่เอ่อแต่ที่ for eve เอจ้าโอเคยังก็ตื่นเต้นเป็นใหญ่เก็บฟองก็เก็บฟองแกอยู่กว่ากับเวเพราะงั้นเรา อ่าทำมือหนึ่งในมือนกเนากันดีเนาะโอเค ตื่นเต้นอ่ะ let's go กันนะ
นั่งคนเดียวแล้วมองกระจกที่สะท้อนแสงทั้งวัน
พี่วี เราประสานก็โกหกน้องแต่
โดดเดี่ยวกับความเหงา อยู่กับเงาที่พูดไม่เป็น ฟังเพลงเดิมๆที่เรารู้จักแต่ไม่รู้ความหมายของมัน
ใครอ่ะ
หากฉันจะหลับตาลงสักครั้งแล้วพบกับเธอผู้เป็นนิรันดร์
เนี่ยพี่แคลป
หากความรัก
อุ้ย
ฝัน
แฮนนา
แค่คนไม่รู้จักกัน ปฏิทินไม่บอก
มีพี่ไมค์จำเสียงได้นะ
อย่างที่ฉันไม่เคยต้องการแต่อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสอง
อาย
ไม่มองหน้ากันทุกเรื่องราวในความสัมพันธ์
ใช่
ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไป
พันช์ ตะออมพี่โจ
โดยไม่รู้จักเธอ
บอดี้สแลมคลัช
ทบทวนเรื่องราวต่างๆทุกๆครั้งที่ฉันตื่นนอน บทกวีไม่มีความหมายฉันงมงายสวดมนต์ขอพร หากจะมีโอกาสสักหนจะร่ายมนต์กับแสง
เกลอีกลองกวักวิ number one กะปะปะนะ
เพื่อจะได้หลับตาลงสักครั้งและพบกับเธ หากความรักเกิดในความฝัน เราจุมพิษโดยไม่รู้จักกัน ปฏิทินไม่บอกคืนและวัน
ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ
เคยต้องการอยากให้เธอได้พบกับฉัน เราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ
ว้าว ครบ
อยากพบกันสักวันแม้เพียงแค่ในฝัน นั่งมองจันทราที่แสงส่องมาตกกระทบดวงตาบนนภาเปิดได้หวยคิดเลยให้รักเขามาเกิดวันฟ้าได้โปรดเธอไม่สักคืนไหมหนึ่งคนอยู่ตรงนี้ไม่จากไปเฝ้ารออยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นใครหากได้เจอวันใดจะโอบกอดเธอไว้แม้คืนที่ไม่มีแสงดาว
แรป เข้ากันนะ มันเข้ากันได้นะ
โดยไม่รู้จักกัน ปฏิทินไม่
อุ้ยได้จุดอะไรน่ะ
ดังที่ฉันไม่เคยต้องการ
อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากัน
จูบเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ
ความฝันเราจะพิดโดยไม่รู้จักกัน ปฏิทินไม่บอกคืนละวัน ดังที่ฉันไม่เคยต้องการ
มันเป็น feel อะแบบจะเศร้าแต่ก็ไม่เศร้าอะ
สมรสโดยไม่มองหน้ากัน
จูบเพื่อร่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ
คนเยอะเนาะ Gentleman สองเหรอ เข้าขายบัตรแล้วเนี่ย มันก็ดีนะ มันเป็นยังไงอะ feel ใหม่ๆอะ เบดิเต้ากวากกันแล้วตัวไหนมันละสวยชิติญาก็ดิตา ดิคลิกตามูปงสารปลอนตาตา original ดีกว่ามาเลย มันเข้ากันนะได้ยิเตอร์ตีแรปโอ้ อืม ใช้ได้ เอาจริงๆป่ะ มันก็ดีอยู่แล้ว แต่มันดีขึ้นไปอีกอะเออ มันบอกไม่ถูกอะ feeling มันบอกไม่ถูกอะทุกคน มันอุ่นใจยังไงไม่รู้อะได้เจอน้องๆแบบน้องๆพี่ๆเขาแบบได้ร่วมงานทำกันเออแล้วก็อยากให้ โฟร์อีฟ มีงานเยอะๆแบบจะได้ติดตามบ่อยๆจะได้ยังไงอะคอยดูคอย support ไปบ่อยๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็ชอบมากนะชอบเอ่อชอบเราละส่วนตัวเราอะเราชอบดู โฟร์อีฟ เล่นเกมเว้ย <laughs> ชลาชลาตัวเปิมมาเบ โฟร์อีฟ เล่นเกมเยอะกะตีสองเปิมเทก็ตีสองตีสามอะเชื่อปะ <laughs> แล้วชลาชลาตักเจ้าตายตีปะพยาตะกมาได้มาข้อมริหุกโลกแกนอนไม่พอ <laughs> นอนไม่พอชอบดูแบบนี้อ่ะเออชอบดูเขาเล่นเกมอะไรอย่างงี้อืมสนุกดีใช่แล้วก็ถ้ามีคลิปอะไรสนุกสนุกน่าสนใจอยากให้หนูทำ react ก็มาเม้นมาบอกกันได้นะคะ ฝากด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆหนูๆที่เข้ามาดูวิดีโอคลิปของเรานะคะ แล้วก็คอยติดตามช่องเราขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย